สวัสดีพี่ๆทุกท่านในช่องพระเครื่องครับสะสมพระเครื่องครับผม วันนี้นะครับพามาชมเหรียญนี้เลยครับ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ รุ่นคุณพระเทพประทานพรทุกคน ปี 2536 สภาพให้ดูก่อนนะครับมีราคานะครับมีราคาค่างวดนะครับเหรียญนี้ นี่ ให้ดูทุกมิตินะครับเหรียญนี้มีราคานะทุกคน เหรียญนี้เปิดราคาไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ ให้ดูทุกมิตินะครับ เรามาส่องกันดูก่อนเลยนะทุกคน ดูให้รักดูให้ชอบก่อนนะครับทุกคนครับ นี่ครับ สภาพนอนกล่องนะทุกคน สภาพเดิมๆนะครับ ซีนเดิมนะทุกคนนี่ ทุกคนดูเล็บนะครับน่าสนใจมากครับรุ่นนี้ครับ มาดูด้านหลังกันต่อทุกคน คลาสสิกมากทุกคนเหรียญนี้ เหรียญจริงนี่ออกลุ้งๆเลยนะครับ มีปลอมแล้วนะครับทุกคนครับมีเก๊แล้วนะครับ นี่ครับ สำหรับท่านใด ที่เข้ามาชมแล้วถ้ามองว่าเหรียญเก๊ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ เหรียญนี้เปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับปี 36ผิวก็จะลุ้งๆประมาณนี้นะทุกคน นี่จะไล่ให้ดูทุกตัวอักษร นะครับ มาดูด้านหน้าครับ 1,500 บาทรวมส่งนะทุกคน นี่จะให้ดูทุกมิตินะทุกคนนะครับ ดูผิวนะครับดูผิว นี่ครับ สภาพนี้เลยครับทุกคน เดี๋ยวแป๊บนะครับขออนุญาตปรับกล้องแป๊บนึง กล้องไม่ค่อยเล่นแสงนะครับเนาะ กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับ โอ้โหยิ่งไม่เล่นแสงใหญ่เลยทุกคน ได้ละ นี่ทุกคนเป็นผิวเดิมๆนะครับผิวเดิมๆเลยทุกคนครับ ผิวเดิมๆเลย สนใจปิดมานะครับ 1,500 บาทรวมส่งครับผม